ค่ะ ก็ผ่านไปค่ะราศีพฤษภแล้วอ่ะมาดูกันที่ราศีเมถุนเลยค่ะ คนราศีเมถุนนะคะ คนราศีเมถุนนี่คือดาวพุธเนาะดาวแห่งสติปัญญาเนาะค่ะ
ครับ
มาดูซิว่าในเดือนธันวาคมนี้เนี่ยค่ะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะคะ
ติดเด็ก
ติดเด็กค่ะอาจารย์
คำว่าติดเด็กหมายถึงนี้ ตัวเองอาจจะอยากทำตัวเป็นเด็กก็ได้
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
ติดอยู่กับงานใหม่
ค่ะ
นะครับ โปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
ทำให้คุณถอนตัวไม่ขึ้น นะครับ
ค่ะ
หรือในทางร้ายเลยก็คือติดเด็ก
ติดเด็ก <laughs> ปุตตะปุตตะอ่า
อ่าไปไปเจอกิ๊กไปเจอคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นะคะ
ก็ไม่ได้แนะนำส่งเสริมอะไรนะครับ
อ่า
มันเป็นเพราะดาวอะฮะ
ค่ะนะคะ
แบบพี่เบิร์ดฮะต้องโทษดาวไม่เกี่ยวกับเราครับ
ต้องทดดาว <laughs> นะคะ
เรามีหน้าที่ยับยั้งชั่งใจอย่างเดียวแต่พอหลังวันที่วันที่ฮะอ่าวันที่หกครับ
ก็ ใช่ พอหลังจากวันที่ห้าไปแล้ว ค่ะ วันที่หกค่ะ
วันที่หกถึงวันที่ยี่สิบเนี่ย
ค่ะ
อ่า คุณทะเลาะกับตัวเองนะ
อ่า ค่ะอาจารย์
นะครับ คนราศีมิถุนเนี่ยจะทะเลาะกับตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
จะรู้สึกว่าตัวเอง อ่า ขัดใจตัวเองอ่ะ มันไม่ได้ดั่งใจ
อืม
มีอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจ
ค่ะ
อยากจะบอกแบบนี้ครับว่า ในขณะที่คุณไม่ได้ดั่งใจอ่ะ คุณก็ยัง คุณก็ยังได้รับความ สะดวกสบายเนาะ อืม นะครับ
ค่ะ
การไม่ได้ดั่งใจของคุณอ่ะ มันอาจจะ ส่งผลเสีย นะครับ
ค่ะ
ให้ ให้ตั้งสติให้ดี
ค่ะ
นะครับ เพราะวันที่หกเนี่ย ดาวพฤหัสเนี่ยมาทับลัคนาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เป็นอุจจาวิราช
อืมค่ะ
นะครับ การเป็นอุจจาวิราชหมายความว่าตัวคุณเองอ่ะต้องวาง ต้องปล่อยวาง
อืม ค่ะ
นะครับ ในปีนี้ นะ ตั้งแต่วันที่หนึ่ง ตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่หกธัน หก หกธันวาคมไปจนถึงหนึ่งมิถุนายนเนี่ยนะครับ คนราศี มิถุนเนี่ย จะอยู่กับตัวเองได้
ได้ดีขึ้น
ได้ดี
ค่ะค่ะ
นะครับ แล้วก็จะมี มีการงานที่ดี
ค่ะอาจารย์
นะครับ มีงานที่เข้ามาทำให้ตัวเราเองอ่ะ
อืมอืม
ต้องท้าทายตัวเองเยอะมากแล้วงานมันก็ต้องแก้ไขบางส่วน
ค่ะค่ะ
มันเลยส่งผลให้ตัวคุณเองเกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ทะเลาะกับตัวเอง
ค่ะ
อยากทำได้ดีกว่าเดิม
ค่ะ
นะครับ ผมแบ่งเป็นสองเรื่องครับความทะยานอยากให้ตัวเองดีขึ้นเป็นสิ่งที่ควรมี
อืม
แต่การดูถูกตัวเองแล้วทำให้ตัวเองต่ำลงเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ค่ะ
เลือกทางที่ถูก
ค่ะ
นะครับ เราไม่เก่งก็พยายามฝึกฝนพัฒนาให้ตัวเองเก่ง
อ่า ค่ะ
นะครับเขาเรียกว่าพัฒนาจุดอ่อน
ค่ะ
ให้เป็นจุดแข็งแล้วก็สู้ได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
กับอีกแบบหนึ่งก็คือ ก็ ก็ไม่เก่งก็ไม่เอา
อืมอืม
แล้วก็นั่งโทษตัวเองว่าไม่เก่งก็โทษว่าก็ฉันเรียนมาน้อยก็ฉันไม่มีความรู้พ่อไม่ได้รวยนี่อะไรเงี้ย
ไม่เก่ง
การโทษผู้อื่นไม่เคยทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ การโทษตัวเอง แล้วลงโทษตัวเองด้วยการ ประชดประชันก็ไม่เคยทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ
ค่ะ
แต่การที่รู้ว่าตัวเองมีบกจุดบกพร่องแล้วปรับปรุงพัฒนาเนี่ยอันนั้นคือแนวทางที่ไปสู่ความสำเร็จ
อ่าเยี่ยมมาก
ต้องต้องเลือกแบบนั้นนะครับ
โอ้ยวันนี้นะคะข้อคิดของอาจารย์บอยนี่คมเฉียบมากเลยนะคะ
อ่า
ค่ะนะคะก็ก็เป็นเรื่องตัวเองเนาะทีนี้การงานการเงินว่างคนราศีเมถุนในเป็นดาวจันทร์เนาะอาจารย์เนาะอาจารย์คะในภาพรวม
ครับ ยังครับพอวันที่ยี่สิบเก้านี่ครับ
อ๋อยังไม่จบ
อ่า พอวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยตัวตัว ตัวตัวเองของ ตัวตนของคนราศีพฤษภเนี่ย จะรู้ทางออกแล้ว
ค่ะ
นะครับได้หุ้นส่วนมาช่วยและได้คนมาช่วย
ค่ะ
ดังนั้นผมก็เชื่อว่ามันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
ค่ะนะคะค่ะ อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวเองเนาะครบทีนี้มาดูเรื่องการเงินเป็นเป็นดาวจันทร์เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อ่ะทีนี้ในภาพรวมของการเงินในเดือนธันวาคมนี้เป็นยังไงคะอาจารย์ขา
ซ้อมก่อนเลยนะฮะ
ซ้อมก่อนเลยค่ะ
ซ้อมก่อนเลยครับการเงินของคนราศี
ค่ะ อ่าพฤษภไอ้ยมิเมมิถุนมิถุนค่ะ
พฤษภ มิถุนนะครับ
อ้าวสี่สองคนแล้ว
ค่ะ
อ่า
การเงินคนราศีเมถุนนะคะเป็นดาวจันทร์
ครับก็การเงินช่วงช่วงสามวันแรกของเดือนนะก็เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยหน่อยเป็นมหาจักรเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ นะก็ ก็ต้องเอ่ยปากขอนะ
อ่า
จึงจะสำเร็จเรื่องการเงินนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ขอไม่ได้นะฮะ
อ่าฮะฮะ
นะวันที่หนึ่งสองสามเนี่ย นะครับแล้วก็ วันที่ วันที่การเงินมัน ออกจะจ่ายเยอะหน่อยนะก็จะเป็นวันที่สี่ห้าเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์
แต่ว่ามีความสุขนะจ่ายแบบความสุขนะ
อ่าค่ะค่ะ
จ่ายแบบมีความสุข
ค่ะ
นะครับไปเป็นการจ่ายที่ทำให้ชีวิตตัวเองจะดีขึ้น เหมือนกับเราเอาซื้อของไปให้ผู้ใหญ่อะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เออเอ็นดูเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ดีขึ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาของไปมอบให้ผู้ใหญ่กันแล้วกัน
ค่ะ
นะครับจะดีแล้วก็วันที่ วันที่เจ็ดเนี่ย นะครับการเงินจะทับตัวเอง
อืม
วันที่วันที่หกเจ็ดนะวันที่หกเจ็ดเนี่ย
ค่ะ
ยังได้รับได้รับความเพ็ญอยู่ด้วยพอดี
โอ้ดีเลยค่ะค่ะยังมีเพนอยู่
นะยังมีความเพ็ญอยู่ ก็ก็จะจะจะส่งผลดีในเรื่องของ ในเรื่องของถ้าไปพบถ้าตัวเองเป็นผู้ชายนะ
ค่ะ
ก็จะเจอผู้หญิงสูงศักดิ์
อืมช่วยเหลือ
ช่วยเหลือ ทางการเงิน
ค่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเจอผู้ชาย
ที่มี
สูงส่ง
อ่าค่ะ
มาช่วยเหลือทางการเงินแต่ว่าในการรับความช่วยเหลือเนี่ยต้องเราตัวเองต้องตัดสินใจเด็ดขาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลังรอไม่ได้
ค่ะอาจารย์
เอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอา
อ่า
นะจะมายื้อยื้อยักเนี่ยไม่ได้การเงินจะเสียหาย
ไม่ได้ ค่ะ
นะครับแล้ววันที่ดีจริงๆของคนราศีมิถุน
เมษเอ้ยเมถุนค่ะ
นะครับคือวันที่แปดที่เก้าครับ
อ๋อค่ะอาจารย์เป็นยังไงคะ
วันที่แปดที่เก้าเนี่ยคนราศีมิถุนเนี่ย การเงินเป็นเกษตร
อืม
นะครับ นะเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนเลยครับของวันที่แปด
อืม
นะครับ
ค่ะ
ไม่อันนี้จะเป็นเงินที่เป็นเกษตรตัวเนี้ยอยู่ในฤกษ์ราชาด้วยหมายความว่า
โอ้
มันเข้าเข้ามาเองไม่ต้องไปดิ้นรนขวนขวาย
ค่ะ อ่า
นะครับก็แปลว่าคุณจะต้องมีเงินก้อนหนึ่งเข้ามาในวันที่แปดที่เก้า
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
โดยไม่ต้องขนขวาย
ค่ะ
นะครับ วันที่ สิบ สิบ สิบเอ็ดนะฮะ
ค่ะ
คนราศีมิถุนเนี่ย มีโอกาสใช้เงินก้อนนั้นไปทำให้เกิด ความร่ำรวยได้
อ่า
ไอ้เงินที่เข้ามาเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เอาเงินก้อนนั้นไปขอโอกาสทำอะไรสักอย่าง
ค่ะ
ให้ตัวเองร่ำรวย
ค่ะ
อย่าเอาเงินก้อนนั้นไปใช้อย่างสุรุ่ยสุร่ายนะครับ
ค่ะ
เอาเงินก้อนนั้นไปขอโอกาสใครสักคนเพื่อทำให้ตัวเองร่ำรวยครับ
ค่ะ
นะมีโอกาสนะฮะ ครับ แล้วก็วันที่สิบสอง สิบสามเนี่ย นะครับ การได้มาของเงินของคุณเนี่ยจากเพื่อนฝูงก็ จากเอ่อจากเพราะญาติพี่น้องนะ
ค่ะ
ถ้าคุณอยากได้เงินจากญาติพี่น้องหรือคุณจะหลบเลี่ยงการเสียเงินจากญาติพี่น้อง ต้องมีแผน
อ่า
<laughs> ต้องวางแผนให้ดีเพราะการที่ญาติพี่น้องขอเงินเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือเราจะไปขอเงินญาติพี่น้องอ่ะ
ค่ะ
มันออกปากยากนะ
ยากค่ะ
อ่ามันต้องมันต้องวางแผนไปให้ดี
ใช่ค่ะ
นะครับ วันที่สิบห้า สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับ นะครับการ ไปอยู่ราศีตุลเนาะ
ค่ะ
เป็นจุลจักร
เป็นจุลจักร
เสี่ยงโชคได้
อื
ได้ไม่มากนะ
ม
อ่า
อืม
ได้ไม่มากแต่ได้
หอมปากหอมคอ
หอมปากหอมคอ นะครับเลขที่ได้จะได้จากผู้ใหญ่
ค่ะ อ่าค่ะ
ที่เป็นผู้หญิง
อืม
ผู้หญิงสูงศักดิ์
ค่ะ
นะครับ
ก็ต้องดูผู้หญิงที่เหนือตัวเอง
ดูดูผู้หญิงอายุเหนือกว่าก็ได้
อายุเหนือกว่าก็ได้ค่ะ
ไปซื้อสลากจากคนที่แก่กว่าก็ได้อ่า
อ่า ค่ะค่ะ
หรือว่าถ้าเกิด ไปซื้อสลากจากเจ้าแม่หวยอย่างเงี้ย
อ่า
เจ้าแม่สลากเลยก็ได้อ่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็ตัดสินใจซื้อเนี่ยตัดสินใจให้เด็ดขาด
ค่ะ
อย่ารักอย่าอย่าอย่าละล้าละลัง
ค่ะ
ตัวเลขที่อยู่ในหัวนั่นแหละคือตัวเลขที่ถูก
อ่า
นะครับ
อันนี้อยู่ที่ตัวเองละ
อ่า
อ่านะคะ
วันที่สิบ สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยได้อสีติธาตุ
ค่ะ
นะวันที่สิบเจ็ด
ค่ะ
สิบแปดได้อสีติธาตุแปลว่าเงินทองเนี่ย บริบูรณ์
ค่ะ
นะครับ นะฮะเงินทองบริบูรณ์นะครับ วันที่น่ากังวลใจของคนราศี
เมถุน
มิถุนนะครับ
ค่ะ
คือวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด
อืมค่ะอาจารย์
นะครับ ดาวการเงินดับในเรือนหุ้นส่วนต้องระวังหุ้นส่วน
อ๋อ หุ้นส่วนค่ะ
คิดเงินผิด
อืมค่ะ
นะครับคิดเงินผิด
ค่ะ ค่ะ
นะคิดเงินผิดทวงถามแล้วอาจจะได้นะฮะ
อืมค่ะ
นะครับ ถ้าทวงถามไม่ได้ให้ขอดีๆ
<laughs>
นะครับ
ค่ะ
นะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองเนี่ยนะครับ ดาวการเงินไม่ค่อยดีแล้ว
อ๋อค่ะอาจารย์
นะฮะนะครับการการเงินไม่ค่อยดี
ค่ะ
นะครับอยากได้ต้องต้อง ต้องปล้น
ต้องป้อน <laughs> โจโลเหรอฮะอาจารย์
โจโล ไม่ค่อยดีอยากได้อยากได้ต้องมีกลยุทธ์อ่ะ
<laughs> อ่าค่ะเล่ห์เหลี่ยม
นะผมไม่ได้สอนให้คุณไปขโมยนะ
อ่าค่ะค่ะ
อ่าแต่ว่าเป็นเลิกโจโล
เป็นโรคโจโลค่ะ
หมายถึงว่าจะทำอะไรต้องวางแผน
ค่ะค่ะ
นะครับ ได้มาโดยง่ายไม่จริง
ค่ะ
อ่า
นะคะ
แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ย
ค่ะ
นะเรื่องการเงินของคนราศีมีมิถุนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ มันจะเน้นไปทางการใช้จ่ายท่องเที่ยวเยอะ
ค่ะอืม
แต่มันก็ควรละยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
มันก็
ยี่สิบหกมัน
ใช่ปีใหม่คริสต์มาสใช่ค่ะ
คริสต์มาสอ่ะ จะไม่ใช้เงินเพื่อการท่องเที่ยวมันจะได้ยังไงแล้วปีนี้คริสต์มาสตรงกับเทศาตรีด้วยนะ
<laughs> เทเออค่ะโหยแบบ
ผมเลยบอกว่าปีนี้ประเทศไทยเรื่องท่องเที่ยวนะ
ดัง
ดีมากเลย
ดีมากเด่นนะคะ
นะฮะเพราะคนจะมาเที่ยวบ้านเราเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
นะครับผมว่าคริสต์มาสปีนี้ที่เมืองไทย
ค่ะ
คงคงจัดใหญ่อะ
อ่าค่ะ
นะฮะคงจัดใหญ่มาก นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะฮะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็เข้าเอ่อเงินจะมาจากงานนะเงินจะได้มาจากงาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็งานก็จะง่ายด้วย เขาเรียกว่าทำงานที่เบิกเงินง่ายนะ
ค่ะ
ดังนั้นวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอะรับงานแล้วได้เงินง่าย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยี่สิบเก้า สามสิบอันนี้แหละ ที่หนัก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าเป็นเงินที่ได้มาอย่างเหนื่อยแต่ว่าได้เยอะนะแต่ว่าเหนื่อยครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ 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 นะคะ ก็เป็นการเงินนะคะของ
สิ้นปีสิ้นปีนี่ ต้องมีแผนการใช้เงินดีๆนะไม่งั้นไม่มีเงินไปจะใช้เดือนปีหน้านะ
ค่ะ
อ่าดังนั้นสิ้นปีวันสิ้นปีเลย
<laughs> ค่ะ
ต้องวางแผนการเงินให้ดีไม่อย่างนั้นหมดแน่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มัน มันสนุกอ่ะ
มันสนุก ใช
มันสนุกมั่นสนุกมันก็เลยใช้แบบ
ค่ะ ค่ะ
ไม่คิดเลยนะฮะ
ค่ะ
อ่ามันจะทำให้เกิดปัญหา
ค่ะ
ครับอ้าว
อ่ะ นี่เป็นการเงินเนาะ
นะการเงินของคนราศีมิถุนต้องดูละเอียดเยอะขนาดนี้แหละครับครับ
อ่ะการเงิน สีมิถุน เออเออ ดาวจันทร์เนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูการงานนะคะ อาจารย์คะ การงานนี่คือดาวพฤหัสเนาะ ดาวพฤหัสเนี่ยของคนราศีเมถุนเนี่ย ในสามวันแรกเนี่ย ก็ยังอยู่
คือบ้างานนะคนราศีมิถุนนะครับพอหลังวันที่หกเนี่ย
บ้างาน ค่ะ
หลังวันที่หกไปแล้วนะครับพอพ้นวันพ่อปุ๊บเนี่ย
อืม อืม อืม
คนราศีมิถุนน่ะเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลย
ค่ะ
จากที่เดิมเนี่ยคิดแต่เรื่องได้เงินนะ
ค่ะ
นะคิดแต่เรื่องอยากจะอยากจะเอางานที่ได้เงินมากๆอยากจะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอพอเข้าวันที่ วันที่หก
ค่ะ
ธันวาคมปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เขาจะบ้างานมาก
ค่ะ
งานเนี่ย มีเรื่องให้แก้ให้แก้ไขเยอะเลย
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นก็จะต้องขุกกับงานเนี่ย แต่ผมจะบอกว่าไอ้ที่ขุกกับงานชุดนี้ จะเกิดผลดีในอนาคตของเขา
อืม
อย่างหาที่เปรียบไม่ได้
ค่ะ
นะครับ งานนี้อาจจะต้องใช้เวลานานนะครับกว่าจะทำสำเร็จนะครับ
ค่ะ
แต่มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณ
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
แล้วงานตัวนี้ถึงจะกลับมาเป็นเงิน
อ่า
นะ หลังวันที่หนึ่งมิถุนายนปีหน้า
โอปีหน้า ค่ะ
ก็คิดดูถ้าเราต้องเตรียมงานงานหนึ่ง หกเดือน เงินมันจะก้อนใหญ่แค่ไหน
เงินมันจะ ใช่ค่ะ
อาจารย์เงินเป็นอุด
เงินเป็นอุดอะเงินก้อนนะอาจารย์ก้อนใหญ่แค่ไหนอะ
ก้อนใหญ่แค่ไหน ดังนั้นอย่าอย่าท้ออย่าถอย
ค่ะ อย่าท้ออย่าท้อค่ะ
เสียก็ซ่อมผิดก็
แก้
ผิดก็แก้
ค่ะ
ไม่มีเวลาให้คุณละทิ้งเพิกเฉย
อ่า ค่ะ โอ้โห
อ่า
ดีใจกับคนราศีเมถุนจริงๆเลยนะคะ
ฮะงานใหญ่ก็ได้เงินก้อนใหญ่ไงครับ
ค่ะงานใหญ่ได้เงินก้อนใหญ่ อ่ะ คนราศีเมถุนคู่ครองก็เป็นดาวพฤหัสอีก
อ่า
นะคะ คู่ครองก็นำความสำเร็จไหมคะอาจารย์ ดาวพฤหัส
คู่คู่ครองก็จริงๆแล้วเขาก็เชื่อฟังเราเนาะ
เชื่อฟังค่ะค่ะ
นะครับคู่ครองมาอยู่กับเราเนี่ยเขาก็ตามตามใจเราอะ
อืม ตามใจเรา ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
พอพอตามใจเราก็จะจะ ชีวิตก็มีความสุขแบบครึ่งครึ่งกลางๆแหละ
อ่า ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เนาะ คืออยู่ใกล้กันบางทีมันก็ไม่สุขร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่สุขร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะบางทีห่างกันบ้างก็คิดไกลไปคิดถึงไปนะอาจารย์เนาะ
ก็ เออเออ ดังนั้นมันจะสุขแบบชีวิตคู่แหละครับนะครับ
ค่ะค่ะนะคะก็ถือว่าดีนะอาจารย์นะ
ดีแต่ดีกว่าดีดีกว่าดีกว่าคนอื่น
มีอะไรไหมคะ
ดีกว่าคนอื่น
ดีกว่าคนอื่นค่ะ
ก็ดาวคู่มามาเป็นพฤหัสนะครับมาอยู่ก็ต้องดีกว่าคนอื่น
มาอยู่อ่าค่ะ ใช่ค่ะนะคะอยู่ยาวด้วยนะคะ
นะครับ ครับ
ก็ถือว่าดีค่ะสำหรับคนราศีเมถุนในเรื่องของอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเองการงานการเงินนะคะแล้วก็เรื่องของคู่ครองนะคะก็นำคำแนะนำหรือว่าสิ่งดีๆแนวทางก่อนไปใช้นะคะ
แนวทางการดำเนินชีวิตเอาไปใช้ครับ